ไอ้เฮียแมวเซาเขาเราบอกว่าผมรับปาก เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปรับมันมาเอง
แล้ว
ฮะ
ไงต่อ
ก็นึกอยู่ว่า คือจะพูดไปไงคือมันพูดยังไงไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
เอ
มึงมาเล่าดิ
อกูก็ฟังอยู่
มึงมาเล่า
กูก็รอฟังอยู่
คือการเล่าเนี่ยในไลฟ์สดเนี่ยแม่งอึดอัดนะเว้ย
แล้วก็ไปรับ เออมารับ
มันอึดอัดตรงนี้ว่า
ไปรับเด็กคนนั้นมา
เด็กเยาวชนดูอยู่
ใช่มันเยอะมันเยอะ
ถูกปะ คนดูเยอะนะเนี่ย คือมันทำให้เราต้องคิดว่าเฮ้ยการที่เราพูดอะไรไปเนี่ยเราก็ต้องไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน